พี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาผูกแขน ผูกแขนบ่แม่นว่าแต่น้องแทนเด้ ผูกแขนนะ ผูกแขนพ่อแม่ แล้วก็เขาจัดเฮ็ดวันเกิดพร้อมกับวันเกิดลูกชายเลยเนาะ ผูกแขนนะ ผูกแขนพ่อแม่ เอาขึ้นไปติเฮ้ย บ่อยากขึ้น บ่อยากขึ้นติ ย้านเถียงฮ้าง
ขึ้นมาโลดละบ่าว
ขึ้นไป ขึ้นไป
เอ้า ให้พ่อเฒ่ามันเข้ามา
จ้า มาทางใด เอาแก่มาแต่เช้า พักเมื่อยไป
ตัวใหญ่ก็จักไปทางใด
ไปเอาลาวแต่เช้าโพด คุยไว้จังไปเอา
จับไว้ให้แน่
มาแล้วมา
เลย
แล้วมากินข้าวเช้า
อย่าเลย
ใช่แม่
ไปใช่ละแค่นั้นนะ
ไป ไปเลย ไปจะมา เอามา พาเข้าเอานี่ เอาอยู่ตะล่างเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ตะล่างบ่
พี่น้องเอ้ย เฮือนพราหมณ์เถียงพราหมณ์มันใหญ่โพด สิเอาตะล่างพุ้นแหละเป็นพาเข้า ย่ออยู่ย่อกินก็ได้
เออ นั่งอยู่เทิงนี่แหละ
เต็มอยู่ อ้ายพี่น้อยลาวเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ทางพุ้นแล้ว
เอาลง
กินเบิดมันอยู่ไส
ใช่บ่ ฮีบได้จ้ะ มันลงมาติ ห่วย บ่ผูกแขนมันเลยบ่ขึ้นมา คือบ่
ให้กินมันแต่บ่ผูกแขน
แคท แคท คือบ่แชทหาบ่าวฮีบ
ผูกแขนเราสิลงมาแล้ว
ผูกแขนแล้วว่าสิ ลาวบอกมาบอกเอาก่อนผูกแขน
น้องแทนก็ค้างอยู่อีดอีดอยู่ คนก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด นักข่าวเฮาหลาย บ่หันดอก
ไปกินยังมัน
ตะล่างก็เพียบ แต่มันก็สิ
ลุง ลุง อย่าลุง อย่าลุง
นั่งลงบักหล่าก็ได้
บ่ใหญ่ไปได้นี่เว้ย
มันเหลื่อมเนาะทางนี้เนาะ
โอ้ย ย่าก็ย่าตลกซ้ำ
เว้านำก็สิไห้นำไปได้หั่นน่ะ
หันมาพอน้ำตาคูผึกเนาะ
กินอิ่มพุ้นแหละมันจะสิได้แฮง
อยู่ดีมีแฮง เต้า ก็บอกคือเฒ่าเขาเจ้าว่า โอ้ย เจ้าว่า แต่ฟังเห็นเนาะ แค่นั้นจะมาพอเฮ็ดนะอยู่เนาะ ต่อไปเฮาเฒ่า ตัวนี้แหละ
นับมื้อสิเฒ่าแล้ว
ฮะ
เข้าเมือเด้อ ถ้ากินข้าวเด้อ
ขอยืนก่อนพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิได้เห็น
มาพี่ มาพี่ บักน้อย มาพี่ พี่
อันนี้เขาเอิ้นผูกแขนหยัง ผูกแขนออกกรรมหรือผูกแขนหยังเดี๋ยวนี้
ออกกรรมแน่ วันเกิดนำ
มีสองอย่าง ผูกแขนออกกรรม
นักข่าวหลายได้
เข้าไป เข้าไป
เป็นดารา
มื้อนี้นะบ่ได้ใจและสากบ่ได้ทุกมื้อ
น่ะๆๆๆ
สากไปใส่
เฮ้ย เฮียนคู่ใหม่บ่เบิ่ง
โอ้ย
บ่ได้ใจเลยแม่นสาก
สากลงบ่ได้ หงายตุ้ม
แขกคนเต็มเถียงพี่น้อง เต็มเถียงเหลือเถียง ทางลุ่มนั่นก็เพียบ ทางลุ่มนั่นก็ยังเพียบ
เออ ให้พ่อใหญ่ผูกแขนให้ คันบ่ได้ใจเลยสากลงบ่ได้
โอ้ย เว้นบาดนี่
บัดนี้แล้วกันสิตาพ่อใหญ่
พี่ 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 มาพี่ นี่ นี่
อันนี้บ่พ่อใหญ่มัน
บ่หำบ่อยากได้ใบแดง อยากได้ใบสีเขียวๆ บ่ลูก
กัดแล้วไข่
ทุบไข่ ทุบไข่
โอ้ เอาน้อยบ่เอา โอ้ย พ่อใหญ่บ่มีเงินได้ลูก
อยากได้แต่ไก่
โอ้
ทำไก่ให้กินโลด
เอาแล้ว
คนว่าบ่อนเคยเห็นคนหลาย
ทำไม ทำไม จังพูดซะเนาะ เฮ็ดได้แหละ
พ่อกับแม่อุ้ม
แขนน้อยโพด
พอแล้ว
โอ้ย เอาไหน เอาแต่ไข่ค้างนี่ไว้
โอ้ย มันห่วย
แกว่งไปหลายทางบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นักข่าวหลายอีหลี อ๋อ นักข่าวหลายละแกว่ง
เออ นักข่าวหลาย เฮาบ่ค่อยอยากแกว่งไป มุมไผมุมมัน
คันเจ้าผูกแขนเลย เฮาก็ไปแบกเงินในขันเนาะ
น่ะ มาแล้วนะ หายแล้ว อยากกิน
ก็ได้ปีแล้ว
น่ะ น่ะ
ที่ผู้
น่ะ
จะบอกตับบ่ได้กิน
มา มา
โอ้ย ได้กินเลย
เฮามันจะกิน
คันบ่ได้ใจนี่ กิ้งลงแล้วก็ส่ายหัวเลย แม่นไผเอาก็บ่ได้
ເຂົ້າໄປເລີຍ ເຂົ້າໄປ.
ແຂນເບິດແລ້ວ ມີແຕ່ຊິໃສ່
ແຂນຍັງຢູ່ບໍ່?
ເບິດແລ້ວ ໄຜແຂນນະ.
ເບິດແລ້ວຈ້າ.
ໝົດເຂົ້າໄປໃສ່ລູກໄປ. ໄປ.
ສາວຫຼ້າ.
ໄປ ໄປ.
ເຈີກັນອີ່ແມ່. ໄປ ໄປ ລົງ ເຮົາຜູກແຂນແລ້ວແຫຼະ.
ເອົາຍັງໄດ້ນ້ອງສາວຫຼ້າ ບໍ່ທັນເຫັນເຂົາ.
ໄປແນ່ ນ້ອງສາວແຫຼ້ ນ້ອງສາວແຫຼ້ວ່າອີກ.
ເຮີ້ຍ ກິນນັ້ນ ກິນແນມເບິ່ງ.
ຫ້າມມາ ໂອ້ຍ.
ກິນຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ໄຂ່.
ຈັກຮອບແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ມີໃຜຜູກແຂນລະຊ່ອຍ 20 ບາດເດີ.
ແລ້ວແຕ່ໂລດ ບໍ່ວ່າກັນ.
ໃຜບອກວ່າເຮັດໃຜຜູກແຂນ.
ເອີ ບໍ່ວ່າກັນ ໂຕນັ້ນກໍໄດ້. ຢູ່ດີມີແຮງ.
ແລ້ວແຂນນະວະ.
ບໍ່ໃຫ້ຫໍ່ນະ ນັ້ນນະ ຖົງຢາງຍັງຢູ່ຍັງຢາງ ບໍ່ໄດ້ອຶດຖົງຢາງນະ. ຮະ ນັ້ນເດ້ ເຕັມຢູ່ກະສອບປຸຍກໍໄດ້.
ເດີແມ່ ດຽວຍ່າຊິມາບັດຜູກແຂນແລ້ວ ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ບັດແລ້ວງານ
ນີ້ ບັດແລ້ວງານຍ່າຊິມາເອົາຄືນ.
ຫຼາຍກວ່າແມ່ນ້ອງມິນນີ້ບໍ່ໄດ້ເອົາ 60,000.
ຍ່າຝາກໄວ້.
ແລ້ວໃສ່ຂອງແມ່ນ້ອງມິນນີ້ ໂອ້ຍ ຄືຫຼາຍແທ້.
ທອນມາວ່າຊັ້ນ. ມີການທອນອີກໄດ໋ ຊ່ອຍພັນກີບທອນມາ.
ໄປ ເຮົາລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງບັດນີ້.
ຄືນມາຖາມວ່າ
ເອີ ສາທຸ ສາທຸນະແມ່.
ຕີແຂ້ວກັນ.
ໂອ້ຍ ແຂ້ວບໍ່ມີ ມັນກໍແຂ້ວອອກເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ມຶງເອົາຕົວເກົ່າ ຕົວເກົ່າຫຼາຍວ່າຊິ.
ໂອ້ຍ ຊື້ຕົວເກົ່າແຫຼະ.
ມາ ກໍຍັງບໍ່ເຫັນແມ່ອັນນ້ອງເທນໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້.
ຫົວນີ້ເຫລອ?
ໃສ່ລອງຢູ່ບໍ່?
ເປັນຂອງຕົວ
ກຸ້ມໃສ່ລອງ.
ບໍ່ແມ່ນຖ່າຍມາແນ່ ເຈ້ສາຍແດກ.
ໂອ້ຍ ເຈ້ສາຍແດກຄືມັນອັນນ່າແທ້.
1,000 บาทค่ะ
ໂອ້ຍ ຮ້ອຍ ເລກສູນ.
ເຈ້
100 ບາດ. ຂຽນເລກສູນໃສ່ເອງບໍ່?
ກະເປົາກໍໃຫຍ່ຊື່ມາ
ໂພດດອກເຈ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພຸ້ນ ເຖົ້າແມ່ພຸ້ນ.
ບໍ່ແລ້ວ ເຖົ້າແມ່ກໍເຖົ້າແມ່ເນາະພີ່ອ້າຍ. ເອີ ເບິ່ງນີ້ກວ່າໃຄຈັກຄົນນີ້.
ແລ້ວລະລົງ
ເອີ ເພິ່ນວ່າທອດມຶງມາເບິດແລ້ວ.
ໃຫ້ໝູ່ເຂົ້າໄປ ໄປອັນຜູ້ສາອັນວ່າຕັ້ງອັນ
ເຂົ້າໄປ ໃສ່ຕາ ໃສ່ຕາ.
ໃຫ້ກູຂຶ້ນມາເຮັດຫຍັງກ່ອນສູ?
ເອົາຜູກແຂນເລີຍ.
ໃສ່ຜ້າຜູກແຂນນະ.
ນີ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ຜ້າຜູກແຂນບໍ່ມີກໍ ໂອ້ ພັນໄດ້ເຕັມເລີຍ ເຂົ້າມາ.
ເອົາກະສອບຂຶ້ນມາ.
ນັ້ນເດ້ນະ ຫ້ອຍ
ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍມາສົ່ງ.
ເໜັບຢູ່ນະ.
ກະເປົາເຂົາ
ເອີ ເຂົາແລ້ວ
50,000.
ເປີດໄຟໃຫ້ແດ່ສະຕິ
ເປີດໄຟ ຍັງບໍ່ທັນຂາຍຢູ່ສະຫວັນ ເຂົ້າທາງນັ້ນເລີຍ.
ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ.
ຕິດຕັ້ງແຕ່ບ່າຍໂມງ ຈົນ 1 ທຸ່ມຈັ່ງໄດ້ເຂົ້າໄດ້.
ເຂົ້າແລ້ວແມ່ເຂັມ ນີ້ໃສ? ໂອ້ 300,000.
ໄປ ໄປ ຢ່າເພິ່ງມາຜູກແຂນກ່ອນ ເພິ່ນກໍຈະລໍຢູ່.
ຈັກແສນນັ້ນ
ຄ່າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຈັດທັງພຸ້ນ.
ຜູກແຂນ
ກໍເບິດ. ນ້ອງແທນເບິ່ງປູ່ຊິເປີດກະເປົາແລ້ວເລັວ.
ເອົາ ລຸ້ນໆໆໆນຳກັນ. ປູ່ຊິຜູກແຂນລຸງ ປູ່ຊິຜູກແຂນຫຼານເທົ່າໃດ?
ເຮັດໃຫ້ມັນແດ່ ຜ້າຜູກແຂນໃຫ້ມັນຜູກແຂນຫຼານ.
ບໍ່ ມັນເບິດແລ້ວກະຢ່າ.
ເບິດແລ້ວຢ່າເດີ.
ບໍ່ເຮັດນະ.
ເຮັດໜ້ອຍ
ໂອ້ ຈົກຍາກອີ່ຫຼີລູກ.
ສົງໄສ 20 ບາດຢູ່ເດ້ນີ້.
ສົງໄສ 20 ບາດ.
ຍ່າຈ່ອຍເດ້ເນາະ ຍ່າຈ່ອຍຄວັກໃບ 1,000 ບາດພຸ້ນ ປ້າ ໂຄດໃຈ.
ໂຄດໃຈ.
ຈ່ອຍ ພີ່ເຮີ້ຍ ຈ່ອຍ ເຂົ້າມາພີ່ ເຂົ້າມາພີ່. ມື້ນັ້ນເຂົາສື່ມວນຊົນນັ້ນ.
ໄປໄວ້ອີຈ່ອຍ.
ປູນໄປຮຽງຄັບຜົມ.
ຈ່ອຍພີ່.
ເຂົ້າມາ.
ບາມີຢູ່ຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ່ງ
ໄປຜູກຜົວຫຼາຍໆ
ລຸງແຊນຕຽມມັນຍໍເຂົ້າ. ໃຈຈ່ອຍ.
ຫາສັ່ງໃບ 2,000 ກີບ ຄົນພົ້ນໜ້າພົ້ນຕາ ບໍ່ຈົກໃບ 2,000 ກີບ ຜູ້ກະໜ່າຍແລ້ວເຕີບເນາະ.
ມືດດີເນາະ.
ມັນມືດ ເຮີ້ຍ ມອງຫຼຽວບໍ່ເຫັນ.
ນ້ອງແທນ.
ອ້າວ ຄົນລະ 2,000.
ຫຼາຍເຕີບໄປສູ່ຄົນລະ 2,000.
ຍັງໄດ້ລູກ ສາມຄົນບໍ່ຄືສອງໃບ.
ອ້າຍສາມຄົນ.
ອິ້ວ
ເບິ່ງເອົາລູກ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງຍ່າຈ່ອຍນະ ເບິ່ງເອົາລູກ.
ຖູເອົາ ຄືບໍ່ຖູເອົາ?
ໃຫ້ນ້ອຍກໍເອົາ ໃຫ້ຫຼາຍກໍເອົາ.
ໂອ້ຍ
ເອົາມາຢູ່ຫຼັງ ໄປເອົາມາ
ມັນຮູ້ຈັກຜູ້ເກັບເງິນເນາະ.
ເອົ້າ ຍັງເອົາຄືນຢູ່.
ມາ ມາ ມາ.
ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່.
ໄປເອົາໃໝ່ລູກ ໄປເອົານຳປູ່ໃໝ່.
ໃຄແຕ່ມັນບໍ່ແຂກຄົນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້.
ຄັນບໍ່ເປັນຫຍັງນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ຢາກກິນນົມພວກນັ້ນນະ.
ຫວຍເຂັມເຂົ້າໄປທ້ອນເສຍຫາຍກໍໄດ້.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ຜູ້ຫຼາຍນະ.
ນີ້ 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 ແລ້ວກໍແຕ່ງແທ້ເລີຍ ເວົ້າບໍ່ຢູ່ພວກຍິງເຂົາຢູ່
ແມ່ ເປັນແຕ່ເງິນນະວ່າດຽວນີ້
1,000 ບໍ່?
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ມາ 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 ມາ
ຈົກອັນນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ຍ
ລີລາຢູ່ຈົກອີ່ຫຼີທອດ.
ຈົກອີ່ຫຼີ.
ເກັບໄວ້ຊ່ວຍຢູ່.
ຢາຕາກ້ອງໂດນນ້ຳລາຍເຫ່ຍເລີຍຫິວ.
ໂພດແລ້ວນີ້. ເອົ້າ ອີຫຍັງເຮັດຫຍັງນະ?
1,000 ບາດ 300,000.
ໃບກ້ວຍອອກມາແລ້ວ.
ໂທນ ໄອ້ເຂັມນະ 1,000 ບາດ.
ເຂົ້າຜາງມາ.
ເງິນເອື້ອຍທາງ ແມ່ນ ເງິນເອື້ອຍທາງອັງກິດ.
ທາງອັງກິດ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ເອີຍ.
ຂອບຄຸນປ້ານະແມ່ລູກ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.